รูดข้าวโพดอยู่นะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวนะคะ คุณพี่ เอ ไอ เสียงจะดังนิดหน่อย <laughs> นะคะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะจะหญ้ารกนะคะ หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดค่ะ ชีวิตเด็กท้องนา หญ้ารกนะคะ หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นกก็เยอะแยะเหมือนเคยนะคะนะคะ ชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันแรงหน้าฝนอยู่แต่ว่าแรงนะคะฝนก็เลย ทิ้งช่วงนะคะเลยเฮ็ดให้ข้าวโพดเกิดบ่ดีปานใด <laughs> สนั่นเลยนะคะ เบิ่งไกลก็บ่ได้เนาะค่ะต้องเบิ่งไกลๆจังซี่ล่ะ <laughs> นะคะ ต้องดูไกลๆอย่างนี้แหละนะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ คุณพี่ไอจ๋าไม่ได้มาเก็บนะคะ <laughs> เพราะว่า ติดธุระหาข้าวโพดนะคะ โพดหวานนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ รถ เกี่ยวข้าวโพดนะคะกำลัง เสียงดัง อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะ คุณพี่ไอจ๋าเนี่ยค่ะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกข้าวเนี่ยค่ะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกข้าวนะคะ ชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ชีวิตเด็กท้องนา นี่นะคะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกข้าว บรรยากาศรอบๆไร่ข้าวโพดนะคะ อันนี้สวนน้อยนะคะ สวนนี้สวนน้อยนะคะสวนเล็ก อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดค่ะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะคุณพี่ไอจ๋า นกก็เยอะแยะเหมือนเคยนะคะลูดข้าวโพดอยู่นะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวนะคะคุณพี่เอไอ เสียงจะดังนิดหน่อย <laughs> นะคะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกข้าว เกี่ยวข้าวโพดนะคะก็จะมีที่ไม่หมดก็จะมีนะคะยายเนตรก็ได้มา รถรถข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศรอบๆไร่ข้าวโพดนะคะ อันนี้สวนน้อยนะคะ สวนนี้สวนน้อยนะคะสวนเล็ก อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวานนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ รถ เกี่ยวข้าวโพดนะคะกำลัง เสียงดังสนั่นเลยนะคะ เบิ้งไก่กับบ่ได้เนาะค่ะต้องเบิ้งไกลๆอย่างสิละ <laughs> นะคะ ต้องดูไกลๆอย่างนี้แหละนะคะ นี่นะคะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกข้าว ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ รถรถข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้มาเก็บนะคะ <laughs> เพราะว่า ติดธุระหาข้าวโพดนะคะ นะคะ ชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ หญ้ารกนะคะหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ เกี่ยวข้าวโพดนะคะ ก็จะมีที่ไม่หมดก็จะมีนะคะยายเนตรก็ได้มา นี่นะคะ หน้าหนาวเดือนตุลานะคะเดือนตุลาก็จะ ปลูกเขาไม่ได้มาเก็บนะคะ <laughs> เพราะว่า ติดธุระหาข้าวโพดนะคะ เกี่ยวข้าวโพดนะคะก็จะมีที่ไม่หมดก็จะมีนะคะยายเนตรก็ได้มา จะได้หลายปันไดบูเนาะค่ะนาฝนข้าวโพดออกก็ดีปันไดเนาะค่ะ ข้าวโพดก็ ไม่งามเท่าไหร่นะคะ ผลผลิตก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดค่ะ จ้าเพื่อนๆได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะยายเนตรมาเกี่ยวข้าวโพดเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ตอนเย็นก็จะไปหาข้าวโพดนะคะตอนนี้ก็มา บรรยากาศรอบๆไร่ข้าวโพดนะคะ อันนี้สวนน้อยนะคะ สวนนี้สวนน้อยนะคะสวนเล็ก ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะคุณพี่ไอจ๋า อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวโพดค่ะ รถโลดข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ หญ้ารกนะคะหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ รถโลดข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ จะได้หลายปันไดบูเนาะค่ะหน้าฝนข้าวโพดออกบ่ดีปันไดเนาะค่ะ ชีวิตเด็กท้องนา <laughs> นะคะ ชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ รถโลดข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ เกี่ยวข้าวโพดนะคะก็จะมีที่ไม่หมดก็จะมีนะคะยายเนตรก็ได้มา รูดข้าวโพดนะคะ ชีวิตเด็กท้องนา รูดข้าวโพดนะคะข้าวโพดหวานนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ รถ เกี่ยวข้าวโพดนะคะกำลัง เสียงดังค่ะรถรูดข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ ไม่มีอันตรายใดๆทั้ง